ทำอะไรไม่ดีกับใครเอาไว้เธอรู้ดีกว่าช่วงนี้พระท่านเตือนมาให้เธอระวังเตือนเธอว่าช่วงนี้ระวังหน่อยเอ็นทำร้ายใครบ่อยๆช่วงนี้ระวังหน่อยระวังเขาจะเอาคืนช่วงนี้ระวังหน่อยเข้าวัดทำบุญบ่อยๆช่วงนี้ระวังหน่อยบุญเธอที่มีใกล้หมดแล้ว
ช่วงนี้ระวัง
สุดยอด
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อันนี้สานฝันทีมงานเขาอยากฟังเขาอยากฟัง
ควรจะเกรงใจ
พอแล้วค่ะ
ช่วงนี้ระวังหน่อย อุ้ยใจเย็น
ทำบุญบ่อย
โกรธใครอ่ะ
บุญที่มีใกล้จะหมดแล้ว